นี่คืองานวันเกิดคุณ คุณอธิษฐานแล้วก็เป่าเทียน ถึงเวลาตัดเค้กก้อนกลมแสนอร่อยนี้แล้ว แขกรอกินกันแทบไม่ไหว เดี๋ยวก่อนนะ คุณแน่ใจนะว่าคุณรู้วิธีตัดเค้กจริงๆใช่ไหม ปกติแล้วเรามักจะเริ่มตัดเค้กเป็นชิ้นรูปตัววี แม้ว่าวิธีนี้จะเป็นที่นิยมมาก แต่มันไม่เท่าเทียมกันเลย แขกบางคนอาจจะได้ครีมหน้าเค้กน้อยไป บางคนอาจจะได้เยอะเกินไป นอกจากนี้เค้กมีความอ่อนนุ่มมาก เศษขนมปังจึงอาจจะเลอะไปทั่วได้ เทคนิคการตัดเค้กที่เราจะเสนอนี้เป็นกระแสไวรัลที่ใช้ได้จริงอย่างเหลือเชื่อ วิธีก็ไม่ยากเลย เพียงแค่คุณวางเขียงขนาดใหญ่ไว้ข้างๆเค้กอย่างเบามือ จากนั้นค่อยๆหั่นเค้กตามแนวนอน แล้วเลื่อนเค้กชิ้นยาวๆขึ้นไปอยู่บนเขียง ทีนี้คุณก็สามารถหั่นเค้กชิ้นนั้นให้เป็นชิ้นเล็กๆไว้เสิร์ฟแขกได้แล้ว ซึ่งวิธีนี้ช่วยให้แขกเลือกได้ว่าอยากกินขนมหวานมากหรือน้อย แล้วแต่ความต้องการ แต่เดี๋ยวใครจะอยากกินแค่ชิ้นเดียวล่ะ วิธีนี้ยังช่วยไม่ให้เค้กที่เหลืออยู่นั้นเนื้อแห้งเร็วไป และถ้ามีคนขอเพิ่มอีก ก็ทำวิธีนี้ซ้ำอีกหลายๆ ครั้งได้เท่าที่ต้องการ ถ้าจำนวนแขกในงานเลี้ยงของคุณไม่สมส่วนกับเค้กก้อนเล็กๆที่คุณเตรียม เรามีเคล็ดลับง่ายๆที่จะช่วยทุกคนในงานได้กินเค้ก ให้ตัดมันเป็นลูกเต๋าเล็กๆ ใส่ไว้ในถ้วยกระดาษ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันปักเชื่อมเนื้อเค้กเอาไว้เพื่อไม่ให้มันแยกชั้นกัน เท่านี้ก็เสิร์ฟคานาเป้เค้กบนถาดได้แล้ว แล้วถ้าคุณหามีดสำหรับตัดเค้กไม่เจอสักที ไหมขัดฟันสามารถช่วยได้ เพียงแต่คุณต้องทำมันอย่างนุ่มนวล ไหมขัดฟันตัดผ่านเค้กได้ง่ายมากๆ และยังไม่ทำให้ไอซิ่งที่ตกแต่งไว้เลอะเทอะอีกด้วย วิธีนี้เหมาะมากเวลาที่ต้องการตัดพายหรือตัดเค้กตามแนวนอน แน่นอนว่าควรจะเลือกใช้ไหมขัดฟันที่ไม่มีกลิ่นและรสชาติ ถ้าไม่อยากให้ขนมหวานมีรสชาติแบบมิ้นท์ติดลงไปอะนะ คุณกำลังแขวนรูปภาพหรือใบปริญญาไว้บนผนัง ผมก็เคยทำ แต่มันเอียงไปเอียงมาทุกครั้งเลย ถ้าคุณใช้ลวดและตะปูแค่ตัวเดียว รับรองได้ว่ารูปภาพนั้นๆจะไม่มีทางตรงได้เลย ดังนั้นวิธีการที่ดีกว่าคือต้องใช้ตะปู2ตัว เท่านี้งานศิลป์ที่คุณแขวนก็จะมีความสมดุล แล้วก็ต้องดูให้ถี่ถ้วนด้วยว่าลวดที่ใช้นั้นมีความยาวที่เหมาะสม ไม่เช่นนั้นถ้ามันหย่อนเกินไปก็จะทำให้รูปภาพเอียงไปมา และสุดท้ายนี้คุณยังใช้แถบกาวใสเล็กๆนี้ช่วยได้ ให้ติดมันที่มุมด้านล่างฝั่งใดฝั่งหนึ่งของรูปภาพก็ได้ เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนที่ไปมา แม้กระทั่งปากกาเมจิกคุณภาพดีก็เสื่อมสภาพได้เร็ว แต่คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบทิ้งมันหรอกนะ ให้ติดปากกาที่พังแล้วไว้รอบๆขอบด้านนอกของกระถางต้นไม้ในบ้าน จากนั้นก็พ่นสีย้อมให้มันเป็นสีทอง เท่านี้ก็จะได้แจกันหรูหราไว้ตกแต่งเพิ่มสีสันในบ้านได้แล้ว เทคนิคการประดิษฐ์นี้ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเลือกใช้เฉพาะกระถาง แต่จะเป็นแจกันทรงกระบอกหรือกระป๋องที่มีขนาดเท่าปากกา คุณเคยทำเครื่องดื่มร้อนๆหกใส่เสื้อผ้าขณะที่เดินจากโรงอาหารกลับไปที่โต๊ะทำงานไหม น่าจะเคยสินะ คนส่วนใหญ่ใช้มือโอบรอบๆแก้ว ไม่ก็จับที่หูมัน แต่วิธีเหล่านี้ไม่ไร้ที่ติ เพราะยังสัมผัสความร้อนได้อยู่ มีการศึกษามาแล้วว่า วิธีที่ดีที่สุดในการถือแก้วกาแฟไม่ให้หกควรจะเป็นยังไง ซึ่งผมมั่นใจเลยว่าคุณจะต้องคาดไม่ถึง ให้ทำมือเหมือนกำลังจะขยุ้มแก้ว แล้วจับแก้วด้วยนิ้วของคุณจากด้านบน วิธีนี้ช่วยคุณไม่ร้อนมือและเครื่องดื่มไม่หกเลอะ นอกจากนี้มันยังดูสง่างามด้วย บางทีคุณอาจไม่รู้ว่ามีแถบเล็กๆอยู่ข้างๆม้วนกระดาษฟอยล์ ซึ่งคุณต้องกดมันเข้าไป เพื่อให้เวลาที่คุณดึงออกมาใช้ มันจะได้ออกมาแบบลื่นไหล โดยที่แกนกระดาษฟอยล์นั้นจะไม่หลุดออกมาข้างนอก ร้านรองเท้ามักแถมไม้แขวนเสื้อรองเท้ามาให้ด้วยเวลาที่ซื้อมา อย่าเพิ่งรีบเอามันไปทิ้งกันล่ะ มันมีประโยชน์อยู่ เวลาที่รองเท้าของคุณเปียก คุณจะได้มีไม้แขวนตากบนเครื่องทำความร้อน จะได้แห้งทั่วถึงและเร็วขึ้น วิธีนี้มีประโยชน์มากๆ โดยเฉพาะเวลาที่เท้าคุณเปียกขณะไปทำงาน ถ้าคุณชอบเอารองเท้าไปซักและปั่นแห้งในเครื่องซักผ้าเพื่อให้สะอาดไร้กลิ่น มันอาจจะทำให้เกิดเสียงรบกวน เพื่อป้องกันมลภาวะทางเสียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั้น ให้ใส่รองเท้าและเชือกในถุงตะข่ายซักผ้า หรือถ้าไม่มีติดไว้ ก็ใช้ปลอกหมอนเปล่าๆแทนได้ หรือคุณอาจจะใส่ผ้าเช็ดตัวใหญ่ๆลงไปซักร่วมกับรองเท้า เพราะมันจะช่วยขัดถูและทำความสะอาดได้มากขึ้นกว่าเดิม แค่ต้องระวังว่าอย่าเอาผ้ากลับมาใช้เช็ดหน้าเช็ดตาอีก สเปรย์เช็ดกระจกเป็นอุปกรณ์ที่ยอดเยี่ยมยามเร่งด่วน เวลาที่คุณต้องขัดเงารองเท้าหนัง เพียงแค่ฉีดไปบนรองเท้า แล้วก็ใช้ผ้านุ่มๆเช็ดออก เท่านี้รองเท้าก็จะกลับมาเงาเหมือนใหม่แล้วล่ะ มีรอยย่นปรากฏอยู่ที่รองเท้าใช่ไหม ใจเย็นๆ ให้คุณค่อยๆยัดเศษผ้าใส่ลงไปจนมันอัดแน่นอยู่ข้างใน แล้วเอาผ้าเปียกหมาดๆวางไว้บนรอยนั้นๆ ใช้เตารีดค่อยๆรีดตรงที่มีรอย มันจะอ่อนลงแล้วก็หายวับไปกับตา มาดูวิธีดีๆไว้ใช้เก็บและเสิร์ฟสมุนไพรต่างๆกัน ให้หั่นและผสมหลายๆชนิด แล้วใส่ไว้ในขวดพลาสติก ปิดฝาให้แน่น แล้วนำไปเก็บในตู้เย็น เท่านี้คุณก็ไม่ต้องหั่นสมุนไพรทุกครั้งเวลาที่คุณจะทำอาหารเมนูใดๆอีกต่อไป คุณสามารถทำน้ำสลัดรสเด็ดได้ง่ายๆ เพียงแค่ใส่น้ำมัน เครื่องเทศ และซอสลงไปในขวดนี้ แล้วก็เขย่าให้ส่วนผสมเข้ากันดี เวลาที่คุณอุ่นอาหารต่างๆด้วยไมโครเวฟ ชิ้นเนื้อบางส่วนจะร้อนมากๆ ในขณะที่บางส่วนอาจจะยังแข็งอยู่ และถ้าคุณกำลังมองหาวิธีแก้ปัญหาหลายๆ วิธีไว้ใช้กับกรณีแบบนี้อยู่แล้วก็ เรามีคำตอบให้อยู่แล้ว ให้วางอาหารไว้บนจาน แล้วทำรูไว้ตรงกลางให้เป็นเหมือนกับโดนัท วิธีนี้จะช่วยให้ความร้อนแทรกซึมได้ทั่วถึง แต่อย่าวางจานไว้ตรงกลางแท่นในไมโครเวฟล่ะ ถ้าอยากให้มันร้อนทั่วกัน ให้วางจานไว้บริเวณขอบด้านนอกจะดีกว่า ถ้าคุณต้องอุ่นอาหาร2จานในเวลาเดียวกัน ให้วางแก้วแบบกลับหัวไว้ในไมโครเวฟ จากนั้นวางจานที่2ไว้บนแก้วนั้นอีกที แค่นี้เลย ง่ายแล้วก็ประหยัดเวลาด้วย คุณสามารถบีบน้ำมะนาวด้วยที่คีบธรรมดาธรรมดาในครัวได้ ให้หั่นมะนาวครึ่งลูก วางครึ่งหนึ่งเอาไว้ในที่คีบ ทีนี้ก็บีบมันในถ้วยเพื่อคั้นน้ำมะนาวออกมา ใส่น้ำเปล่า น้ำตาล และน้ำแข็งลงไปก็ได้น้ำมะนาวสดชื่นแล้ว คุณกำลังทำป๊อปคอร์นด้วยไมโครเวฟ แต่ก็ทนรอดูซีรีส์โปรดตอนต่อไปแทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว หลังจากที่เข้าไมโครเวฟได้1หรือ2นาที เมล็ดข้าวโพดแข็งๆจะร่วงไปอยู่ด้านล่างของถุงป๊อปคอร์น ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะหยิบมากินโดยบังเอิญ ซึ่งถ้าเผลอกัดเข้าไปเต็มๆแล้วล่ะก็ มันไม่ดีกับฟันอย่างแน่นอน แต่โชคดีที่ด้านล่างของถุงมีร่องอยู่ตรงนั้น และนี่คือสิ่งที่คุณควรทำ เมื่อป๊อปคอร์นเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งรีบเปิดถุงกิน ให้พลิกถุงกลับด้าน แล้วเขย่าแรงๆในถ้วยก่อน เมล็ดข้าวโพดแข็งๆจะร่วงลงมา ทีนี้คุณก็กินป๊อปคอร์นได้อย่างสบายใจแล้ว ถ้าคุณเผลอทำอาหารไหม้โดยไม่ตั้งใจ และไม่อยากให้สัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้นมา ให้ลองทำตามนี้นะ วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการควันคือ การใช้ผ้าเปียกหมาดๆให้คุณถือด้านที่ไม่เปียกมา และปัดมันไปมาในอากาศเหนือหัว ผ้าส่วนที่เปียกๆจะดูดซับอนุภาคของควันเข้าไปอย่างรวดเร็ว ไม่จำเป็นจะต้องใช้มีดเพื่อปอกผลกีวีหรอกนะ แค่เฉือนด้านบนกับด้านล่างของผลออก จากนั้นก็ใช้ช้อนค่อยๆแคะเพื่อแยกเนื้อผลไม้ออกมาจากเปลือกของมัน เท่านี้คุณก็ได้กินเนื้อกีวีอย่างเดียวแล้ว อย่างไรก็ตาม บางคนก็ชอบกินแบบที่ยังมีเปลือกอยู่ด้วยมากกว่า ซึ่งจริงๆแล้วมันก็กินได้นะ แล้วก็ยังมีไฟเบอร์ โฟเลต และสารต้านอนุมูลอิสระสูง เพราะงั้นถ้าคุณไม่รังเกียจพื้นผิวปุกปุยก็ลุยเลย แต่อย่าลืมล้างก่อนกินด้วยล่ะ